ให้ชาวไร่อ้อย เขาต้องใช้น้ำเกษตรทำอ้อยเหรอคะ ส่วนใหญ่ทำทำที่ไหนคะ ไปเจาะทำงานที่ไหนคะ
เดี๋ยวภูหลวงบางสะพุง
อ๋อที่จังหวัดเลยภูหลวงวังสะพุงที่เลยนะคะ อันนี้ก็รับจ็อบเป็นครั้งคราวใช่ไหมคะ เวลาคนโทรมา
ครับก็รับครับไม่ก๊อปก็คือรับ มีก็
รับจ็อบเขตไหนบ้างคะ
เอ่อ โซนขอนแก่นเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับแถวเมืองเลยครับหนองบัวลำภู
ค่ะ ละแวกนี้เนาะขอนแก่นเมืองเลยหนองบัวลำภูค่ะ
ครับผม ที่หนึ่งเลยน้ำดีเลยที่ชอบไปเจาะครับ
ค่ะอ๋อค่ะโอเคค่ะ อันนี้ความลึกเท่าไหร่คะห้าสิบแปดใช่ไหมคะตกลง
ห้าสิบเก้ากับหัวเจาะ
อ๋อ ก็คือตกลงเป็นห้าสิบเก้าเนาะ
ห้าสิบเก้าเมตร
จะได้ จะได้จำได้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ